ตอนนี้แยกซังฮี้แล้ว ก็ตอนนี้คือให้เลี้ยวขวา2ช่องละซังฮี้
ช่องเดียวก็รับเป็น2ช่อง
ก็ทำให้โฟลว์ดีขึ้นนะ
แต่ถ้าคนจะเข้าเมืองไปทางอนุสาวรีย์ชัยแนะนำตรงทางที่มาเลี้ยวซ้ายไปถนนขาวนะครับ
ถนนขาวดีกว่านะ ตอนนี้ก็2เลนถึง9โมงจากนั้นก็เหลือเลนเดียวแล้วตอนเย็นน่ะ
ตอนเย็นเลนเดียวแต่ให้เลี้ยวขวาได้ ช่วง2 โมง
บ่าย 2ถึง5โมงเย็น แล้วก็ทางนี้เราก็ให้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ก็การจราจรก็ดูคล่องตัวขึ้นวันนี้ แล้วก็มีการตีเส้นจราจรใหม่เพื่อให้ มีแนว
มีเพิ่มรถอีก3คันรับที่ MRT สิรินธรแต่ในเวลาขึ้น MRT สิรินธรเนี่ยให้ออกประตู1แล้วก็เดินมาหน่อยเดินมาหน้าตลาดกรุงธน
แล้วไอ้ตรงทางม้าลายมีคนมาดูให้เด็กข้ามไหม
เจ้าที่เทศกิจมา
เทศกิจมีเทศกิจคอยคุม
เมื่อวานที่สนามหลวงก็เรียบร้อยดีนะครับนี้เราก็ขยับจุดรอไปอยู่ฝั่งธรรมศาสตร์ตรงตึกแดงก็จะมีเต็นท์ให้รออยู่มีอาหารพระราชทานมีน้ำดื่ม มานั่งรอตรงนั้นก่อนแล้วก็จะพาลงไปที่อุโมงค์ใต้ดินแล้วก็เดินขึ้นไปในพระบรมมหาราชวังเริ่มใน8 โมงครึ่งถึง4 โมงเย็นทีนั้นเรามีรถ shuttle bus วิ่งจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน3สถานีก็มีสนามชัยดีสุดนะของประตู1นะแล้วก็มีที่สามยอดแล้วก็มีที่ท่าพระถ้ารถ BTS ก็มีที่สยามสแควร์กับวงเวียนใหญ่
ครับ
แล้วก็เรือก็มีเรือข้ามฟากฟรีใช่ไหมยังมีไหม
วังหลังมาที่ท่าช้าง
หลังมาท่าช้างจราจรก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวานอาจจะมีขาออกต้องปรับปรุงนิดนึงนะ
ครับครับสวัสดีครับ